ร่วงหมดแล้ว นี่ มันสุกเต็มที่แล้ว มันเน่าแล้วเพื่อนๆ นี่ โอ้ย ไม่เน่าหรอก โอ้ย มีอยู่นี่นะ นี่ แต่ว่ามันนิ่มแล้วเพื่อนๆ เสร็จแล้วง่ายๆเพื่อนๆ เนาะ ยายไม่รู้จะกินอะไร <laughs> เดี๋ยวทำให้แฟนยายกินก่อน เราเดี๋ยวค่อยมาคิดกัน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้า จะไปธุระข้างนอก เอามะระกับข้าวโพดไปฝากเพื่อนด้วยนะคะ จะเข้าเมือง ฝากเพื่อนคนไทย ไปธุระหลายที่เลยวันนี้เพื่อนๆ ตอนแรกยายว่าจะไม่ไป เดี๋ยวจะเอาของไปฝากเพื่อนก็เลยต้องไปด้วย ในระหว่างที่แฟนยายไปหาหมอ ยายก็ไปหาเพื่อน นี่นะคะ อากาศช่วงเช้าๆ ตอนนี้นะคะ เหมือนจะคล้ายๆ บ้านเรา ถ้าใครอยู่บ้านนอกบ้านนอกแบบยายนะ มีรถมาเพื่อนๆ ถนนเล็ก รถเมล์ประจำทาง อันนี้รถตัดหญ้า ถนนมันจะไอ้หญ้ามันจะน้ำค้างลงนะเพื่อนๆ เออ คิดถึงเห็ดยังไม่ออกสักที เห็นป่าแล้วคิดถึงเห็ด แต่ป่านี่มันเล็กๆ ไม่มีเห็ดหรอก แต่บ้านยายมันไม่มีต้นสน น้ำค้างลงตอนเช้าๆ เนี่ย นี่อันนี้ต้นวอลนัทนะคะเพื่อนๆ นี่ร่วงมาใครจะเก็บก็ได้ นี่วอลนัททั้งนั้นเลย ลูกใหญ่ๆ กว่าบ้านยายอีก เพราะเขาปลูกอยู่ใกล้ๆ อย่างนี้เขาใส่ปุ๋ยข้าวโพดอย่างนี้ก็ อันนี้ก็ได้ปุ๋ยด้วย ปลูกใหม่ด้วยแหละ ต้นใหม่เนาะ เนี่ยวอลนัททั้งนั้นเลย บางทียายมาก็เห็นรถจอดเก็บนะ บางที อันนี้มันยังไม่ร่วง เห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็รู้เลย <laughs> จะได้กลับเมืองไทยแล้ว บรรยากาศแบบเนี้ย ช่วงเก็บเกี่ยวแล้ว ช่วงเก็บเกี่ยว ทางนี้ก็เป็นทางที่ยายเก็บเชอรี่นะคะ ข้างหน้าโน่นต้นเชอรี่เยอะแยะเลยนะ เนี่ยเชอรี่ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน ตอนมันออกดอกสวยๆมีอยู่ปีหนึ่งนะ ข้างบนออกดอกข้างล่างเขาปลูกคาโลนาโอ้โห สวย ข้างบนขาวข้างล่างเหลือง ช่วงคาโลนาออกดอกเนาะเนี่ยตรงเนี้ย สวยมากเลยนี่ ตรงนี้อาจจะปลูกแล้วเนี่ย อาจจะปลูกไว้ปีหน้าแล้ว ปลูกตอนนี้ก็ปลูกได้ข้าวสาลีข้าวโอ๊ต คาโลนา ปลูกได้ตอนนี้นะคะ พอหลังหิมะตกก็พวกข้าวโพดมันฝรั่งแครอทถั่วลันเตา หัวน้ำตาล ข้างบนนี้ทางด่วนนะคะ ถึงแล้วนะคะ โอเค
Okay.
นี่เดี๋ยวแฟนยายไปหาหมอตรงนี้เลี้ยวไปทางนี้แล้วยายจะเดินไปนี่ไปหาเพื่อนเดินไป นะคะยายเดินมา <laughs> อยู่ตรงนั้นข้างหน้าแหละ ตรงรถเลี้ยวนี่แหละ อยู่ตรงรถเลี้ยวนี่แหละร้านนวด นี่นะคะ นี่ ไทยมาสร้าง แทนแทนแทน รอแฟนยายนะคะมาแล้ว แฟนยายยังไม่มา รอแฟนยายอยู่ตั้งนานยังไม่มาอีกเพื่อนๆเอ้ย เมื่อกี้นั่งอยู่ในบ้าน นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ในร้านตั้งนานนึกว่าแฟนยายมาแล้ว มานั่งรอตั้งนานยังไม่เสร็จอีก นู้นตรงนู้นแฟนยายนะไปหาหมออยู่ตรงนู้น ชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงแล้วเพื่อนๆเอ้ย คือแฟนยายมาแบบไม่นัดตอนเช้าเขาไม่ต้องนัดเนาะ ถ้าจะนัดนะปีนี้ไม่ว่าง แต่ว่าถ้ามาก่อนนัดเนี่ยต้องมาแต่เช้าเพื่อนๆ แฟนยายมารอบที่3แล้วนะเนี่ย จะนัดปีนี้ไม่มีนัดแล้วเต็ม เนาะ มาหาหมอผิวหนังแฟนยายเคยผ่าไปทีหนึ่งแล้วอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมะเร็งผิวหนัง เมื่อ3 ปีที่แล้ว ตรงหลัง แต่ตอนนี้ คือเห็นมัน ตรงคอมันมีแผลนิดนึงก็เลยมาตรวจดูเฉยๆเนาะ มาตรวจดูว่ามันใช่หรือเปล่าเนาะ นี่แหละตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นไปข้างบน ยายขี้เกียจไปก็ไปหาเพื่อนกลับมาก็มานั่งรอในรถตั้งนานแล้วไม่มา ยายก็เลยเดินออกมาเดินเล่น ถ่าย คลิปให้ FC ดู ยายจอดรถตรงมุมนู่นแหละ แฟนยายมาแล้วใช้เวลา2 ชั่วโมง <laughs> ไปก็จะไปเอาแว่นตานะคะแฟนยายตัดแว่นตาไว้ ตาก็ต้องผ่านะคะ ผ่าต้อกระจกแต่ก็นัดไม่ได้อีกต้องปีหน้าเพื่อนๆหมออยู่เมืองนอกไม่เหมือนเมืองไทยเด้อ มาเอาแว่นตานะคะเพื่อนๆมาเอาแว่นตา
Links.
กลับแล้วเพื่อนๆไม่ได้แวะซื้อของนะคะเพราะว่ารอหมอนานเกินแต่พรุ่งนี้แฟนยายจะมาอีกแต่ยายคงไม่มาหรอก พรุ่งนี้จะมาเรื่องตัดต้นไม้นะเอารูปมาให้เขาดู ที่ถ่ายไว้ เรื่องตัดต้นไม้ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านแหละไม่ไกลหรอก ประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะ แฟนยายมาคนเดียวตรงนี้ ก็เลยแฟนยายบอกว่าขาดเหลืออะไรเดี๋ยวค่อยซื้อพรุ่งนี้ วันนี้มันสายแล้วกลับบ้านแล้วเที่ยงกว่าแล้วเพื่อนๆนะ ไปตำโอ้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ว่าจะตำส้มตำกินเพื่อนยายให้กุ้งมาถุงหนึ่ง กุ้งแบบที่เขาลวกแล้วนะ แต่ยายเคยซื้อไปกินแล้วติดใจหาซื้อไม่ได้ เพื่อนก็เลยซื้อไว้หลายถุงก็ให้มาถุงหนึ่ง ตำส้มตำกินตำอะไรตำขนมจีน
Ouch.
ไม่มีอะไรตำ จะเก็บฝักแม้วก็กระเทินยังไม่โตเท่าไหร่ นี่ให้พี่หมื่นจอดลงมาดูพรุนป่ายังเหลืออยู่หรือเปล่า หมดแล้วเพื่อนๆ <laughs> หมด อด หมดแล้ว เอ้ย สีเหลืองว่าจะไปดูในสวน ลืมเลย ร่วงหมดแล้ว นี่ มันสุกเต็มที่แล้ว มันเน่าแล้วเพื่อนๆ นี่ โอ้ย ไม่เน่าหรอก โอ้ย มีอยู่นี่นะ นี่ แต่ว่ามันนิ่มแล้วเพื่อนๆ มันสุกเต็มที่แล้วเพื่อนๆ นะ มันนิ่มแล้ว ไป แวะมาดูเฉยๆ นะ แต่ก่อนเต็มเลย เมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ยายมาเก็บกับแฟนยายไปทำน้ำผลไม้นี่ เต็มเลยแถวนี้ ปีนี้ไม่มีเลย ถึงบ้านแล้วก็ทำกับข้าวให้พี่หมื่นนะคะ ทอดหมูสามชั้น ผัดมันฝรั่ง นี่เพื่อนยายให้กุ้งมา ยายจะทำอะไรกินรอดูก่อน นี่ดู บ่ายโมงละ ยายอย่างเงี้ยแหละ ถึงไหนถึงไหนก็มากินข้าวบ้าน กินที่ร้านมันไม่เหมือนกินอยู่บ้านเรา วันก่อนไปกินที่ร้านก็ไม่ถูกใจ ที่ว่าพาไปกินวันก่อนน่ะ ร้านเอเชียนะ ทำกินเองอร่อยกว่า เสร็จแล้วง่ายๆ เพื่อนๆ เนาะ ยายไม่รู้จะกินอะไร <laughs> เดี๋ยวทำให้แฟนยายกินก่อน เราเดี๋ยวค่อยมาคิดกัน ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ เนาะ